สวัสดีครับเติ้ล A&T Style ครับ วันนี้ มาแชร์เทคนิคในการขูดเส้นตอกนะครับ คันพี่ๆน้าๆท่านใดบ่มี ใบกบนะครับ ผมแนะนำเป็นมีดมีดโต้มีดพร้าที่เราเหลาตอกนะครับ อันนี้ผมก็ ขูดส่ง ลูกค้านะครับเพิ่นสั่งมา แต่ว่าก็ เหลาไว้แล้วประมาณหนึ่งนะครับ ข้อดีก็คือมีดโต้เนี่ยหน้ามันจะกว้างนะครับ กว้างเป็นคืบเลย เปรียบเทียบกับใบกบแค่สามนิ้วนะครับ ถ้าใบกบบ่เข้านี่เราต้องมาเสียเวลาเหลาอีก มาลับอีกใช้เวลาโดนนะครับ มีด ข้อดีก็คือหน้ามันเสมอ มีดโต้มีดพร้าเราเนี่ยครับ หน้ามันสิเสมอ มันเรียบนะครับ เราก็แค่มีเตียงว่ามีแต่แค่นั่งจั่งซี้ครับ หาเหลี่ยมที่มันเป็นเนี่ยครับ เป็นซอกน้อยน้อยจั่งซี้ หรือว่าคันบ่มีก็เซาะเซาะเอาจักหน่อยก็ได้นะครับ เทคนิคก็คือหงายหงายใบมีดขึ้นนะครับ เอาวางไว้จั่งซี้ครับ แต่ว่าอย่าเอามือตบเด้อ อันตรายครับ จับด้ามมัน อ่า แล้วก็จับเบิ่งให้มันแน่นแน่นจักหน่อย เนี่ยครับแน่นเลยนี่ แค่นี้เองครับ เราก็สามารถขูดใบตอกได้ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนขูดเลยครับ นี่เป็นมีดนะครับ เราก็แค่ หาหม้องให้มันแข็งแข็งก็คือมันจะเป็นขา แล้วก็เป็นข้างเตียงจั่งซี้ครับ ว่าง่ายเป็นมุมเอา เดี๋ยวขออนุญาตยับกล้องแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับ มันจะเป็นขาเตียงซื่อๆนี่ เป็นมุม เพราะว่าช่วงนี้มันจะแข็ง มันจะมี ตัวฐานนี่รองรับอีก เอาก็เอามีดมาหงาย แต่ว่าต้องระวังนะครับ ต้องใส่ถุงมือพร้อมเวลาวิธีขูด ดันเข้าไป อ่า แน่นแล้ว ครับ เอาจับเส้นตอกมา เอามือ ประกบ ขูด ข้อดีก็คือเราลับมีดเที่ยหนึ่งนะครับ มันมันได้หนากว้าง เป็นคืบเลยนะครับ ถ้าเทียบกับใบกบ ใบกบแค่สามนิ้วเนี่ย พื้นที่มันน้อย แล้วบัดนี้คันมัน เราขูดไปแหน่ ใบกบบ่เข้ามันก็ใช้เวลาโดนที่เราสิไปลับเสียเวลาอีกนะครับ อันนี้เราก็ลับเที่ยหนึ่งก็สามารถใช้ได้โดน ด้วยพื้นที่ที่มันยาวนะครับ แล้วมันก็ลับง่ายบ่คือใบ ใบกบพร้อมนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวผมนะครับ พี่ๆน้าๆท่านใดที่เซียนใบกบ อันนี้ก็บ่ว่ากันนะครับ เพราะว่า เส้นตอกที่ได้ออกมา มันก็ขึ้นอยู่กับ เราลับมีดนำว่าลับ คมบ่ ลับใบมีดอ่าเป็นขนแมวบ่นะครับ จั่งใดคันผู้ใดมักคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ก็ช่วงนี้ก็ ยังรับงานตอกอยู่แต่ก็อยากไปสั่นหนูอยู่ครับ ฝากผลงานไว้นำครับตอกเนื้อ ติ้วข้างอยู่ที่ สี่ร้อยรวมส่งนะครับเก็บปลายทาง บวกเพิ่มห้าสิบบาท ตอก ติวห้าร้อยห้าสิบ เม็ดแตงหกร้อยห้าสิบครับเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มไปอีกห้าสิบบาทครับ นี่ครับ ทำนี้ถือว่าได้แล้วครับ อันนี้ตัวเกียรคัดออก ถ้าเราขูดไปแล้วรู้สึกว่า บริเวณที่เราขูดนี่มันบ่เข้าเราก็ย้ายมา ต่อไป นะครับ แต่สิ่งสำคัญคือต้องใส่ถุงมือแล้วก็มีแนวรองนิ้วโป้งเรานะครับเพราะว่าใบมีดมันคมนะครับต้อง save ตัวเองไว้ก่อน แล้วก็ ในตอนเฮ็ดก็ห้ามประมาทนะครับ เพราะเราเฮ็ดกับของที่มันมีคมเนาะพลาดมานี่เกิดบาดแผลได้ครับ เราเสียเวลา ในการ เหลาตอกของเราอีก โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ